เสียงปืนดังขึ้นกลางดึก ฝูงนกแตกตื่นบินว่อน พรานเคนพิงต้นไม้ใหญ่ หายใจหอบ เหงื่อชุ่มหลัง เสื้อผ้าขาดวิ่นจากการไล่ล่า แม่ง มันไม่ใช่เสือธรรมดาแล้ว พรานเคนสบถเบาๆ มองรอยเลือดจางๆบนใบไม้ มันไม่หายใจ แต่มันเดินได้ พรานบุญซึ่งมากับเขาก้าวออกจากพุ่มไม้ กูว่าแล้ว มันโดนของ ใครเป็นคนปล่อย เคนถามทันควัน พวกไอเสียถึกแน่ มันจ้างหมอผีมาปล่อยของในป่า ไล่ล่าชาวบ้านออกไปให้หมด จะยึดที่ งั้นก็ถึงเวลาพรานจะไล่ของกลับ เคนหันกลับหยิบมีดปลายแหลมที่พกอยู่ข้างตัว ไป บ้านพ่อใหญ่ทองกัน คืนนี้กูจะเอาของดีออกจากหีบ กลางค่ำคืนนั้น ขบวนรถกระบะสามคัน แล่นเข้าสู่แนวป่าใหญ่อย่างเงียบเชียบ พวกมึงฟังให้ดีนะ เสียทึกก้าวลงมาจากรถ สูบบุหรี่ แล้วพูดเสียงเรียบ ใครจัดการพรานเคนได้ กูให้เพิ่มอีก ชายร่างผอมใส่ผ้าขาวม้าแดง พนมมือขึ้นระดับอก เขาคือหมอคำผาย หมอผีจากฝั่งชายแดน พูดเสียงแหบ มันมีของ ข้าเองก็มีของ ถ้าพรานเคนจะเล่นของ กูจะเล่นกลับให้จมดิน ลูกน้องสิบกว่าคนแบกปืน พร้อมบุกป่าลึก ทางด้านพรานเคน เขานั่งนิ่งอยู่หน้าศาลปู่ตา จุดธูปสามดอก ก่อนท่องคาถาด้วยเสียงต่ำนะโมพุทธายะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะมะพะทะ ปฏิโมขัง วรธัมโม ควันธูปลอยขึ้น ท่ามกลางเสียงลมวูบวาบ ใบไม้รอบตัวเขานิ่งสนิทอย่างประหลาด พรานบุญยืนมองแล้วถามเบาๆ เคน มึงจะใช้ของเก่าอีกเหรอ ของใหม่มันต้านไม่อยู่ แต่มึงเคยสาบานว่าจะไม่ใช้คาถานี้อีก คราวนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้ววะ เขาลุกขึ้น หยิบมีดปลายงอนที่ผูกได้ราย ขีดเป็นวงลงบนดิน คืนนี้